สวัสดีครับ เหนื่อยพี่น้อง เหงื่อแตก เข้าป่าหาเห็ดเผาะ ตอนนี้อยู่ป่าพี่น้อง ป่าโนนหนองผือบ้านเฮาพี่น้องเนาะ มีแต่ฮอยเขาเจ้าเคลียร์พี่น้อง มาบ่ทันเพิ่นพุ้นน่ะ ได้จูมเดียวพี่น้อง เห็ดขี้กระเดือน ได้จูมหนึ่ง เดี๋ยวสิหาต่อไปอีกพี่น้อง หามันได้ เมื่อย เซางาบๆ เลย <laughs> เฮ้ย คักแฮง มีแต่ผักป่าพี่น้อง ตัวนี้ก็ยอด อันนี้ยอดผักอีทก คนเก็บไปแล้ว ยามแลงๆ อยู่ป่าพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ ป่าบ้านเฮาน่ะ บ่ได้เข้าลึกพี่น้อง อยู่นอกๆ อยู่ บรรยากาศป่าบ้านเรา ก็มีพวกเพิ่นมาหาหลายคนอยู่พี่น้องเนาะ เขาเจ้าเข้าไปข้างใน ผมอยู่ข้างนอก โอ้ย เมื่อยแฮง เขาเจ้าใส่เสียมโศก แต่ผมบ่ได้เอาเสียมมานำพี่น้อง เซางาบๆ เลย โอ้ย พิงต้นไม้ใหญ่กันหมดนะ ต้นไม้ใหญ่ล้ม มันเป็นธรรมดาตัวนี้ เมื่อยคักเมื่อยแน่ บรรยากาศ อันนี้นี่นะพี่น้อง เครือเขือง ยอดเครือเขือง ของแท้นี่ ของป่าบ้านเฮามันมีหลาย จักหน่อยก็สิไปหม่องใหม่พี่น้องเนาะ ไปหม่องใหม่ หม่องนี้บ่ได้แล้ว โอ้ย เบิ่งฮอยเคลียร์พี่น้องเบิ่งนะ เขาเจ้าใส่เสียม ว่าไก่มันเคลียร์มุ่น คนยังมุ่นกว่าไก่เลยพี่น้องนะ <laughs> คนเคลียร์มุ่นกว่าไก่ บรรยากาศ เอารถเข้ามาในป่าเลยพี่น้องเนาะ ค่ำละ โพล้เพล้แล้ว โพล้เพล้แล้วนะ บรรยากาศป่าบ้านเรา มันแห้งพี่น้องเนาะ ฝนมันเซาตกมันก็แห้งเร็ว มันก็บ่ชุ่มฉ่ำ แต่ว่าเห็ดเผาะนี่ ตอนนี้อยู่ในไฮ่นาก็มีพี่น้องเนาะ เห็ดเผาะเขาเจ้าอยู่ในนาที่เขาบ่ทันได้ไถ ไปเอานี่ เขาเจ้าถ้าพ้อนี่ เห็ดเผาะถ้าพ้อ พ้อกลุ่มหนึ่งหรือสองกลุ่มนี่พอเลยพี่น้อง เขาจะอยู่เป็นกลุ่มใหญ่เลยนะ คล้ายๆ กับไข่งูเลยพี่น้อง อยู่กันเต็มเลย แต่ว่าก็น้อยนักแล้วนะ เขาเจ้าสิเจอแจ็คพอตนะพี่น้องเนาะ เพราะตอนนี้บ่ทันเขาเจ้าแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ในป่าเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นนะ บรรยากาศป่าบ้านเรา ป่าบ้านเราพี่น้อง พุ้นนะ โอ้ย อากาศเย็นดี ถ้าได้เข้าไปทางในอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปส่งใหม่ ไปเบิ่งส่งใหม่หามันได้ ได้ดอกเดียว มันบ่อิ่มดอก ดอกหนึ่งพี่น้อง <laughs> มันต้องสองดอกสามดอกยังสิอิ่มนะพี่น้องเนาะ <laughs> เฮ้ย คักแฮงพี่น้องพุ้นนะ ฮอยเคลียร์ว่าแต่คราวเดียว หลังจากข่าวแพร่สะพัดออกไปพุ้นนะ ฮอยเคลียร์พี่น้องเบิ่งพุ้นนะ มันก็เรียบดีจัด นี่แหละบรรยากาศป่าบ้านเฮาพี่น้องเนาะ พุ้นนะ ด้านหลังเป็นป่าเบิดพี่น้องพุ้นนะ เดี๋ยวสิพาเข้าข้างใน จอดรถไว้นี่ มันก็สิไปส่งใหม่พี่น้อง ไปเบิ่งเห็ดยูคาหามันออก เขาเจ้าบ่ค่อยมักเห็ดยูคาพี่น้อง มันขม เห็ดยูคาก็พอได้กินอยู่ แต่มันขม เห็ดเผาะนี่มันแซ่บพี่น้องเนาะ เห็ดเผาะหนังมันอ่อนอยู่ มันพันหยาบ เอาส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ครับผม เดี๋ยวลุยต่ออีก